แนวทางขั้นต้นของผู้ปฏิบัติที่จะเข้าถึงพุทธธรรม โดยอุบาสิกาบุญเรือน โตงบุญเติม พิมพ์เผยแพร่ในหนังสือแดนมธุรสของกรมการรักษาดินแดน ตอนที่เจ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า วันนี้เป็นวันชาติมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดรัฐสภาพร้อมด้วยข้าราชการผู้ใหญ่และผู้น้อย ข้อนี้เทียบได้กับสมาธิตอนปลายของตอนหกที่เรียงไว้แล้ว ผู้ปฏิบัติที่จะให้ได้ธรรมที่แท้คือสันติธรรมนั้น จะต้องมีการบริหารกายวาจาใจให้พรักพร้อมกัน เหมือนกับการเปิดสมัยประชุมสภาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นประมุขของชาติ ซึ่งเคารพรัฐธรรมนูญเป็นใหญ่ฉันใด ผู้ที่ฝึกหัดจะต้องอาศัยใจเป็นใหญ่ฉันนั้น ข้อสำคัญอยู่ที่ผู้ปฏิบัติที่จะทำสมาธิลืมตาให้เข้าทางนั้น จะต้องอาศัยหลักดังกล่าว แล้วต้องมีกตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง มีตัวอย่างเช่นพระอานนท์เป็นต้น ได้เชื่อฟังคำสอนและคำพยากรณ์ของพระพุทธองค์ว่าจะต้องได้อรหันตผลในชาติปัจจุบันแต่พระอานนท์นั้นมีงานมาก โดยการจดจำเหมือนเงาตามพระพุทธองค์ทีเดียว พระองค์จะเสด็จไปโปรดเวไนยสัตว์ที่ไหน พระอานนท์ก็ต้องไปที่นั่น ไม่ว่าทรงเทศนาครั้งใด พระอานนท์ก็ทรงจำไว้ได้ทุกหมวดทุกเหล่า เพราะมีสติขันติสมาธิ และกตัญญูกตเวที ต่อพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกลายเป็นคลังพระธรรม ระหว่างที่กำหนดจดจำนั้นแหละเป็นสมาธิไปในตัว ถึงกันนั้นท่านก็ยังไม่ละความเพียร และเชื่อฟังถ้อยฟังคำมั่นคง ตั้งแต่ครั้งพระพุทธองค์ยังดำรงพระชนอยู่ จนถึงดับขันธ์ปรินิพพาน พระอานนท์ก็มิได้มีการเปลี่ยนแปลงประการใด เคยปูพระที่จัดตั้งเครื่องเสวย จนมีตัวอย่างถวายข้าวพระจนทุกวันนี้ เพราะความดีที่พระอานนท์ได้อบรมไว้ ยุวชนทั้งหลายก็ควรจะตามอย่างพระอานนท์ทำความดี ดูแต่ประเทศไทยเราเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระเยาว์ ข้าราชการทุกเหล่าตลอดถึงนายกรัฐมนตรี และมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซื่อตรงจงรักภักดีไม่มีหวั่นไหวด้วยประการทั้งปวง จึงข้ามพ้นห้วงอันตรายที่แล้วมา จนถึงสมัยปัจจุบันนี้ด้วยความกตัญญูกตเวทีของประชาชน ทั่วประเทศเขตสยามรัฐปัจจุบัน ด้วยไทยมั่นในสมาธิลืมตรา เพราะปรีชาสามารถของคณะรัฐมนตรีได้ปฏิบัติดีตามรัฐธรรมนูญทุกบทบัญญัติ มีสมาธิจิตมั่นต่อพระมหากษัตริย์ จึงได้สมความปรารถนา ประเทศไทยจึงได้มีความวัฒนาถาวรต่อไป ในกาลข้างหน้าชั่วฟ้าดินสลาย ทำไม่กลับกลายเพราะเป็นสมัยรัฐธรรมนูญ ตัวอย่างสมาธินั้น เช่น ครั้งยกสังคายนา พระอานนท์ได้นั่งสมาธิหลับตา แทบตลอดคืนจนใกล้รุ่งก็ยังไม่สำเร็จมรรคผลประการใด พระอานนท์จึงได้ละการหลับตา ลืมตาขึ้นโดยถอนอุปทานว่าจะเอนกายเสียที พอถอนอุปทานเสียได้ เอนกายครึ่งนั่งครึ่งนอนตามแบบท่านว่า ก็บรรลุอรหันตผล ไปปรากฏองค์อยู่ที่อาสนะที่จัดไว้สำหรับพระอานนท์ทีเดียว เช่นนี้จะเห็นได้ว่า ลืมตารู้ดีกว่าหลับตา เพราะรู้ง่าย เพียงแต่เห็นทุกข์ในการนั่งแทบตลอดคืน พอลืมตาเอนกายวางสังขาร ถอนอุปาทานและทิฏฐิในการแข่งดี จึงมีอิทธิฤทธิ์มากถึงปานนั้น ละทิฏฐิและตัดกังวลในเรื่องโลกธรรมเสียทีเดียว ดูแต่ต้นพุทรา เขายังต่อตาและตัดต้นเดิมทิ้งเสีย ต้นใหม่ย่อมเจริญและผลใหญ่ มรรคผลทางธรรมก็เช่นกัน เมื่อตาเนื้อไม่ยินดียินร้ายกับรูป แล้วย่อมได้ตาปัญญามาต่อ ก็จะได้แสงสว่างในทางธรรม สาธุชนควรจะหมั่นทำใจให้เป็นสมาธิอยู่เนืองนิด ดูที่จิตให้รู้เท่าว่ากำจัดกิเลสเครื่องเศร้าหมองออกจากใจให้เสียสิ้น ประกอบแต่ความดีโดยมีสติสัมปชัญญะ และไม่ประมาทก็อาจจะเห็นหน้าตาของขันธมารได้ไม่ยากนัก เช่นสภาวะทุกข์มีประจำอยู่แล้ว คือ หิวข้าว หิวน้ำ ง่วงนอน และอื่นๆ เรียกว่าสภาวะทุกข์ ถ้าไปนำเอาทุกข์จรเข้ามาไว้ในใจ ก็จะกลายเป็นเสมือนคนหลับตา เพราะไม่แลเห็นแสงสว่างหรือทางของความดี คือทางมรรคทั้งแปดประการ เป็นทางดำเนินเข้าหาความสิ้นทุกข์ ทุกข์มีที่ไหน ทุกข์มีที่ความยึดว่าเป็นเขาเป็นเรา ถ้าไม่ยึดว่าเขาจะดีกว่าเรา หรือยกตนดีกว่าเขา เหล่านี้เรียกว่าไม่มีเมตตาตัวเอง สมมุติว่านายก เรียนเก่งกว่านายขอ นายขอมัวดูนายกเก่ง และมีความอิจฉา นายก และนายขอไม่พยายามทำตนให้ทัดเทียมนายกแล้วไซ นายขอก็จะตกเป็นทาสของความเขลาทีเดียว ถ้านายขอเห็นนายกเรียนเก่งกว่า นายขอจะต้องมีความหมั่น ขยัน และมีสมาธิในการเรียน ไม่พยายามจะไปเพ่งโทษนายก เพราะนายขอรู้ตัวว่าตัวไม่เก่งเทียมเขา มีความพยายามหมั่นขยันเล่าเรียน นายขอก็จะเป็นคนฉลาดทัดเทียมนายก หรือไม่ก็อาจฉลาดกว่า เพราะไม่เพ่งโทษคนอื่น ด้วยการแผ่เมตตาต่อเพื่อน ผลนั้นจึงสะท้อนมาเป็นเมตตาตัวเอง นายขอก็เลยเรียนเก่งสอบไล่ได้ที่หนึ่ง ด้วยการสมาธิลืมตา และมีปัญญารู้เท่าว่าตนไม่ฉลาด จึงภาคเพียรฝึกฝนทำความดี จนเกิดปัญญาเฉลียวฉลาดขึ้นเทียมเขาทั้งหลาย ด้วยความไม่ริษยาเพื่อนเช่นนี้จึงจะถูก การทำความดีนั้นไม่เฉพาะบุคคล เพราะพระธรรมมีเต็มโลก ไม่เลือกวัยเลือกเพศ ใครเรียน ใครรู้ ใครดู ใครเห็น เช่นจิตที่มีอารมณ์ดี อารมณ์ร้าย ถ้าพยายามกำจัดอารมณ์ร้ายคือความโกรธให้สิ้นไป ก็จะได้ความไม่โกรธมาแทนที่ ความดีทุกคนทำได้ ดังจะอธิบายต่อไปในตอนหน้า